สวัสดีค่ะ แฟนๆเพจกินเที่ยวช้อปในสิงคโปร์ทุกคน วันนี้นะคะแอดมินโบสิงคโปร์จะพามาทัวร์สิ่งนี้เลย มันก็คือขนมที่เรากินช่วงตรุษจีนในสิงคโปร์นั่นเองค่ะ สิ่งที่แอดมินอยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีสิ่งนี้กินกันไม่เป็นใช่ไหม แน่นอนว่าคนไทยน่าจะไม่รู้จัก เพราะว่าสิ่งนี้คือ Arrowhead หรือต้นเงินไหลมานั่นเองอุ้ยแบบว่ากินแล้วแบบเงินจะไหลเข้าตัวอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ แต่ว่าใครจะรวยหรือไม่รวยแอดมินไม่ทราบ แต่อันนี้มาในราคา แปด เหรียญเท่านั้นเอง ถ้าใครได้มาสิงคโปร์นะคะ แวะมาเลย Giant สาขาซันเทคใกล้ๆกับน้ำพุ โอเคนะ ใกล้ๆ Fountain of Wealth พอไปขอพรกันเสร็จแล้ว ขอให้เงินยิ่งไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาแบบนี้ กินต้นเงินไหลมากันเถอะค่ะ อร่อยมาก คือว่านี่นะคะ เขาจะเอาหัวของต้นเงินไหลมาเนี่ย เอามาแล่เป็นชิ้นๆชิ้นๆ แล้วก็เอาไปทอด แต่ว่ามันบางมาก แล้วก็รสมันจะหวานหวาน คือแบบว่า คือแอดมินให้แม่แอดมินกินแล้วแบบแอดแม่แอดมินบอกว่ามันอร่อยแบบ ตอนนี้นี่นี่คือกระปุกที่สามที่เราจะกินกันแล้วในในช่วงนี้นะคะ ก็คิดกันดูว่ามันอร่อยขนาดไหน รสชาติก็จะประมาณเหมือนมัน แต่ว่ามันจะบางกว่ากรอบ แล้วก็มีความหวาน แล้วก็มีรสแบบนิดขมนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อืมแอดมินก็อยากจะให้ทุกคนลองมาซื้อแล้วก็ลองใครได้ทานก็กลับมาบอกแอดมินด้วยนะคะ ว่าชอบกันหรือเปล่า นี่คือ Arrowhead นะคะ เห็นประมาณนี้แล้วก็ลองหากันดูว่ามันบอกว่าเป็น crispy crispy arrowhead นะคะ นั่นคือหัวของต้นเงินไหลมา โอเค สุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดีในวันตรุษจีน กงสีฟ้าสายค่ะซินเจียอยู่อีซินนี่ฮั่วไช้นะคะ สวัสดีค่ะ